ครับวันนี้ผมเกษตรสาธิตนะครับได้มีโอกาสมาที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิพื้นที่ปลูกพืชไร่ทางนี้ถือว่าเยอะมากนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดชัยภูมิและก็ภาคอีสานนะโดยเฉพาะข้าวมันและก็ไร่อ้อยวันนี้ผมมาเจอคุณพ่อท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นเกษตรกรที่ปลูกอ้อยจำนวนเยอะพอสมควรนะครับพันกว่าไร่พ่อกำนันยงเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศเรื่องเกี่ยวกับการปลูกอ้อยแล้วก็การใช้ปุ๋ยอินทรีย์แท่งเซฟซอยรวมถึงปุ๋ยคนเขียวสูตรต่างๆสำหรับใช้กับไร่อ้อย
คือ
ได้ฟัง
เอาเซฟซอยลงบ้านแล้วก็เอาผ่านยี่สิบสองมาพรวนพรวนกบกบแล้วปั๊บ ก็มาปลูกอ้อย ตอนปลูกเอาสิบสามสามใส่ไปพร้อม
ใส่ไปพร้อมกับตอนปลูกที่ว่าครับ
กับตอนปลูกแล้วก็ปล่อยเลยคืนน้ำแล้วก็ปล่อยเลย
แล้วก็นี่ละเขียวประมาณนี้เลย
ครับ ครับ
ก็สั่งปุ๋ยมากี่กระสอบนะครับ
เซฟซอยนี่สี่สิบสี่สิบถุงเมื่อวานหมด
แบ่งนี้นะ
ครับปล่อยไว้สักพักก็มาปลูกตอนปลูกเอาสิบสามสามไทยโอ้ก็เข่าตาแต่รู้ให้อ้อยขึ้นมาสักระยะหนึ่งสักเอวเราต้องเอายี่สิบซีซีใส่หลังจากนั้นก็อ้อยขึ้นมาสักประมาณสองเมตรนี่ก็ไปรอบหนึ่งยี่สิบสี่
ยี่สิบซีซี
ยี่สิบซีซีครับ
เราเอาแต่ต้นมันอย่างเดียวนะพ่อนะ
ครับครับคนเขียวผมใช้มาหลายปีแล้วสองสามปีแล้ว
ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ไร่ครับ
โอ้พันกว่าไร่ครับใช้ปุ๋ยคนเขียวอย่างเดียวใช้สิบสามสามเซฟซอยยี่สิบซีซีผมใช้แค่นี้ปีละพันกระสอบละ
ฝากคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าพี่น้องเกษตรกรเรา
ใช้เยอะอยู่นะคนเขียวจากคอนสาร นะครับแถวอำเภอคอนสารใช้กันเยอะอยู่แต่ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดหรอกให้เขามาดูเอง